คุณกำลังตกหลุมรักคนใกล้ตัวอยู่ใช่ไหม คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย โอกาสที่คุณจะสมหวังในความรักมีอยู่นะ แต่คุณต้องกล้ากว่านี้ ดูจากพลังงานตรงนี้หากคุณกำลังตกหลุมรักคนใกล้ตัวนะ เอออาจจะทำงานที่เดียวกันเรียนด้วยกันเพื่อนสนิทมิตรสหายรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสหรือแม้กระทั่งคนที่คุยคุยกันอยู่ทางออนไลน์นะมีโอกาสว่าความรักนี้จะสมหวังแต่คุณต้องใจกล้ากว่านี้ ต้องกล้าที่จะรัก กล้าที่จะไปทายทัก กล้าที่จะจีบอืมคือดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสสมหวังในความรักอยู่นะแต่รอแค่คุณใจกล้าบ้าบิ่นนิดนึงถึงจะมีโอกาสที่จะพิชิตฝันได้นะต้องบอกเลยดวงชะตาในครึ่งปีหลังโอกาสสมหวังมีแต่คุณต้องกล้าและมั่นใจมากกว่านี้มากๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยในครึ่งปีหลังมันจะความคืบหน้ามันจะมีเต็มที่ก็คือได้พูดคุยกันเท่านั้นเองนะเออแต่ถ้าเกิดอยากก้าวกระโดดหน่อยก็ต้องบอกว่าต้องกล้ามากกว่านี้แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังนะสำหรับคนที่แอบชอบใครอยู่เนี่ยนะคนโสดที่แอบชอบใครอยู่มีอาจจะได้คุยกันก็ได้นะมันอาจจะเป็น step ของการพูดคุยกันก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะก้าวนะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ให้ไกลกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ต้องกล้าที่จะลุย นะเออต้องพร้อมจะลุยต้องกล้าที่จะลุยต้องกล้าที่จะรักแล้วความสัมพันธ์ของคุณนะที่แอบชอบเขาอยู่เนี่ยจะได้สมหวังได้อย่างรวดเร็วนั่นเองเนาะ ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ